สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไพรจะพาทุกท่านมาดูการก่อสร้างโรงเรือนเพาะชำนะคะ ก็เป็นเรือนเพาะชำไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ที่สามารถเก็บต้นกล้านะคะ แล้วก็ ต้นมอนสเตอร่าและรวมทั้งไม้ประดับต่างๆนะคะ ที่ไพรมีอยู่นะคะ ให้เป็นที่เป็นทางเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะ ค่ะ เราก็เริ่มมาดูกันเลยนะคะว่า ไพรทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ ใช้วัสดุอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับตัวโรงเรือนนะคะ ก็มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 81 ตารางวานะคะ ในลักษณะของ กว้าง 9 เมตรนะคะ แล้วก็ยาว 9 เมตรนะคะ เราก็มีพื้นที่ในการจัดเก็บต้นไม้ทั้งหมดอยู่ทั้งหมด 81 ตารางวานะคะ ซึ่งในการก่อสร้างนี้นะคะ รวมทั้งหมดแล้วนะคะ รวมค่าแรงและอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไพรใช้งบอยู่ไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ เพราะว่า คือทุกอย่างเราทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถมีแรงพอที่จะ ทำได้คนเดียวนะคะ เราจำเป็นต้องจ้างช่างนะคะ แล้วก็พวกไม้ต่างๆนะคะ ที่สวนเราก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องใช้งบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ค่ะที่ตัวโรงเรือนใช้ไม้มากกว่าเหล็กก็เพราะว่าไพรชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติมากกว่าที่จะใช้เหล็กในการก่อสร้างนะคะ แต่ว่า ส่วนที่เป็นข้อเสียก็คือไม้นั้นไม่สามารถที่จะ ทนทานเท่ากับเหล็กนะคะ อายุการใช้งาน จึง ไม่มากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 5 ปีนะคะ และก็ ไพรใช้ พลาสติกนะคะ ในการคลุมเสานะคะ เพื่อป้องกันปลวกนะคะ ค่ะเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราใช้ไม้นะคะ ความเสี่ยงที่จะเกิดปลวกเจาะนั้นมีมากเลยทีเดียวนะคะ อายุการใช้งานของไม้ก็จะสั้นลงนะคะ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2 ปีหรือ 3 ปีนะคะ แต่ตรงนี้ใครใช้พลาสติกเพื่อคลุมเสานะคะ เราก็น่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 ปีได้นะคะ ส่วน สแลนที่ใช้ในการคลุมหรือมุงหลังคานั้นนะคะ เราก็ใช้อยู่ที่ 80% นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะสามารถกันแสงได้ เพราะว่าหน้าร้อน ภาคเหนือนะคะก็จะร้อนมากเหมือนกันนะคะ ไม่ต่างกันเลยนะคะกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ค่ะสำหรับโรงเรือนนี้นะคะ ที่อำพรางแสง 80% นี้นะคะไพรจะใช้กับ ไม้ประดับเท่านั้นนะคะ พวกไม้มงคลแล้วก็มอนสเตอร่านะคะ ส่วน พวกผักพืชผักชนิดต่างๆนะคะ เราไม่สามารถเก็บในเรือนเพาะชำนี้ได้ เพราะว่าแสงค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืช ชนิดที่กินใบนะคะ พวกผักต่างๆนะคะไพรก็จะมีที่เก็บต่างหาก โดยใช้สแลนเป็นสีเขียวนะคะ อยู่ที่ 60-70% นะคะ เพื่อที่จะให้แสงผ่าน เข้าไปหาต้นกล้าได้นะคะ ต้นกล้าจะได้รับอาหาร จากแสงแล้วก็สังเคราะห์แสงได้อย่างเพียงพอนะคะ
รีวิวเรือนเพาะชำ พรุ่งนี้ถ้าจะเสร็จเนาะพี่นึก
นะ
พรุ่งนี้ถ้าจะเสร็จนะ
แสลมซื้อมายัง
สแลมเขาจะมาส่งพรุ่งนี้
อ๋อได้ได้ได้
เพราะว่ามันไม่มีในสต็อกเพราะหนูสั่งเป็นม้วน
จ้ะ ม้วนหนึ่งมันยาวกี่เมตรรู้ไหม
100 เมตรค่ะ
100 เมตร เมตรไหม
อุ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะดูของหนูนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ วันนี้กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะสำหรับเรือนเพาะชำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า พรุ่งนี้จะเสร็จไหม นะคะ แล้วจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ งบประมาณในการสร้างไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์บางอย่างได้เหลือใช้นะคะ